ที่เปลี่ยนหน้ามาหน้าโคตรเท่ นั่น
ยังไปยัง
ไปดิไป
ไปคลิปเลยถ่ายคลิปเลย
ถ่ายแล้วมาขับเลย
เองไป
นำมา
เฮ้ยต่อได้
มึงมึงลงทำไม
อืมเอาเลยไปเลย ไปเลยไป
นั่งยัง
ไปเลยอยากไปไปเลย
เดี๋ยวไปหาปืนด้วย
เอ้ยกูลืมไปว่าเราเปิดไฟได้เหี้ยเพิ่งรู้
ชนเลยชนชน
อยากไปไปเลย
นี่ มึงไปยังไงตูน มึงนั่งมาปะเนี่ย
นะ กูอยู่หน้าเมืองเนี่ย กูอยู่หน้าเมืองเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ตะวันไอ้ตูนนั่งมาปะ ไอ้สัตว์กวนตีน ไอ้สัตว์ให้กูให้กูลงรถเพื่ออะไรเนี่ย
เอาไม่ขับออก ขับต่อเลย
ให้กูลงรถเพื่ออะไรกูนึกว่ามึงไม่มาไอ้ควย กูอุตส่าห์ลงรถ
ก็กูบอกไปเลยไปดิไปเลย ทำไมผิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมืดแบบปรับการ์ดจอแบบ เฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถมา
ไปขยับไปนิด
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย รีบไปกันจัง
เนี่ยก็จอดไว้แค่ตรงนี้แหละ เอาวันมาบุกเข้าไป
คุณตะวันมาโซ่ผิดพวกเราไปเถอะ
คุณตะวัน
ไอ้บลูเบอร์รี่
คุณตะวันเขาสู้ผีอย่างเมามันครับ แต่เราทิ้งเขาไว้
ทำไมเราหนีออกมาทำไมพวกเราเป็นคนอย่างนี้
แต่ว่าเรา
ผมทำอะไรผิดเชียวไปแล้วใช่ไหม
ไอ้ตูน
อุ้ยอุ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเฮ้ยกิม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 
ตูน เอาเอาเลือดเอาเลือดเปล่า
เฮ้ย
ตูนเลือดใช้เลือดดิ
ตายแล้ว
เออมึงมึงมีเลือดนี่หว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอไม่อยากไม่อยากตายด่วน
ใช้เลือดด่วนเลยใช้เลือดด่วนเลย
โอเค รอด รอด
ตูนเอ้ยเกือบแล้วมึง
รอด รอดตูดไป ดีนะมีมีตัวใหญ่
บนหอคอยเนี่ยมักจะมีของดี
ขึ้นไม่ได้บนหอคอยมีของมากูไม่เคยขึ้นเลยนะตั้งแต่เล่นมา
เอ้ยกิมที่ทิมจะชุดนิ้วคอบนหอคอยนั่นน่ะ
กูบอกไว้
มันจะวางกองกันไว้
กูบอกไว้เลยว่าตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยเข้าไม่เคยขึ้นหอคอย
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้ซอมบี้อยู่ด้านล่างช่วยหน่อย
ซอมบี้เกมนี้ฟันยากว่ะไอสัตว์เวลากูจะวิ่งเข้าไปมึงก็หยุดหยุดหับ
ไหนอ่ะที่
เอ้ยเร็ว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  บนหอหอคอยเลือดละแปดลงไม่ได้
หอหอคอยไหนอ่ะ
ไอสัตว์
หาตะวันไม่เจอ หอคอยไหน อ๋อนั่นเอง เอา วิ่ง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 เอายิงไหม
กิมกิมมาหน่อยแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางนี่เลย
ซอมบี้มาขึ้นหอคอยไม่ได้
เอาเลือดมาเอาเลือดมา
ทำไม จะตาย เดี๋ยวนึง
เร็วเลือดมาเลือดเหลือแปดเนี่ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยไปไปเอาแบนเดจไปก่อน ผมมีแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องผมเคลียร์เองเอา
มึงมานี่
ไอ้นี่ปืนปืนสั้นซูมได้
เฮ้ยเจออลิส backpack อะ
ไอ้ปืนสั้นซูมได้
มาขึ้นหอคอยดีกว่า อุ้ยคนเมื่อกี้เห็นสีขาว
ให้หยุดก่อนไม่ได้
ยังไม่เจอเยี่ยอะไรเลยวะ
ทำอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มึงคุยกับใครอะตูน
โอเค
อะไรโกแก่วะ ใครจะแดกโกแก่
หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยเกือบตก
กระสุนไม่มีเลยวะ
นั่นก็พ่อ
เอามาคุยกับพ่อขอโทษครับ
ใครจะเอากล้องใครจะเอากล้องซูมได้ ใครจะเอา
กูมีเมื่อกี้เลย
ให้เขาด้วย
เป็นปืนอ่ะเป็นปืน
กูได้มาเมื่อกี้วะกล้อง sniper ของลูกซอง
ยุงไหน
เอากล้อง snipe มาใส่
กล้อง sniper เนี่ย
ยุงไหนเอ่ย
กูมีกล้อง snipe อ่ะแต่เอามาใส่กับลูกซอง เฮ้ยปืน
มีหน้าไม้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นทำไมกูเห็นซอมบี้นอนตาย
อู้ขาหักเบย เกมเกม เกมไปรับที่รถน่ะ
อะไรนะมึงคุยอะไรของมึง ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไป ไปรอที่รถนะ
โอเค ตะวันไปรถเลยตะวันไปรถเลยกลับบ้านกัน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้เขาใหญ่เลย
กลับบ้าน
กินกินไม่ไปอีกค่ายเหรอ ไปปะ
เออไปดิไปดิตะวันมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำอะไรอยู่เนี่ยมึงนานกว่าคนอื่นเลยเนี่ย เร็ว
เก็บของแต่งปืนมาให้เนี่ย
มึงจะเก็บมาเป็นกระดังได้ไงของแต่งปืนกูเก็บอันเดียวพอแล้ว ซอมบี้โคตรโง่
อยากให้ปรับอย่างนึงเนี่ยเกมเนี่ย
ทำไม
ลงบันได
บนไทยนี่ขอให้มันลงดีๆหน่อยกูขาหักมาหลายรอบ
ใช่ใช่
<laughs> กูขาหักมาหลายรอบแล้วไอ้บนไดเฮีย
ลงลงยาก
เออกิมกิมเมื่อเมื่อกี้ขาหักก่อนก่อนที่จะขาหักกูเจอ
เก็บนี่ไปไหมที่ปั่นไฟที่ปั่นไฟ
กูจะทำให้ขาหายหัก
ฮะ
เก็บไปไหมที่ปั่นไฟ
มัน เก็บได้ที่ไหนอะกูวางกูเผลอวางไว้เองอะ
เออมัน
เขาเรียกว่าวางพลาดเลย
กิน red dot ไหม
เอามาดิมา กูมีปืนกระบอกหนึ่ง มีสองกระบอกมีลูกซอง
มีอยู่สองอันเนี่ย red dot
ขออันเดียวพอ
กิมกิมกิม กิมไปอีกค่ายนึงก่อนเลย
แล้วมึงอะ
เดี๋ยวอยู่อยู่ค่ายนั้นแป๊บนึง
กูขี้เกียจมารับมึง
กูเดินไปก็ได้
โอเคมึงจะตัดสินใจจะเดินตะวันไปเราไปสองคนเร็ว นั่งมา
เลือดแทบไม่มีแล้วเนี่ย
เลือดเหลือเท่าไหร่
สามแปด
มึงไม่บอกกูวะกูเลือดให้แป๊บนึง ไปถึงสามแยกก่อน รีบๆถึงเอ้าเหี้ยชนต้นไม้เดี๋ยวรถพัง
ระวังระวังบึ้มตอนอยู่ในรถนะ
กูฮาเลยอะ เอาเลือดเร็วๆ ใช้เลย ไอ้ตัวมันอยู่มันเดินมาค่ายเหรอเนี่ย
ไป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 
ไอ้ตัวมันมาค่ายแล้วเรากลับบ้าน
เฮ้ยโอ้โหกิม ทำไมกิมทำอย่างนี้อ่ะ
ก็มึงบอกมึงมาค่ายแล้วอ่ะมึงบอกมึงจะเดินกลับเองกูได้ยินเมื่อกี้ถามตะวันใช่ป่ะ
โอเคโอเคกลับเองก็ได้
เดี๋ยวมึงจะมาก็มาเร็วกูรอ ซ่อมซ่อม ใช้ซ่อมมาวะ
กิมลองกิม
เนี่ยตะวันกูมี บี เอส กระบอกหนึ่งวะ
เย้ได้กระสุนปืนแล้ว
อ้าวเฮ้ยกระเป๋าใหญ่ขึ้น
เออมึงไม่รู้เหรอ อาลีแบ็คแพ็ค
กระเป๋าที่ใส่กระเป๋าสีเหลืองอันไหนใหญ่กว่ากันอ่ะ
กระเป๋าที่มึงใส่ดิ โดนกูจะลั่นไกลแล้วนะ
อย่า
อ่ะดาคุณน้องต่อ
ของกูมัน บี เอส เอส ปืนสไนเก็บเสียง
อย่านะกิมอย่านะ
ดูเร็วๆมึงรีบวิ่งมา ตอนนี้กูอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยววันหลังไป airport กันมะไกลชิบหาย airport
ไปนี่ไม่ดีกว่า สนามกอล์ฟอะจำได้ว่ามีลูกธนูอยู่
ใครวะใคร
เก็บลูกธนูก่อน
เอาจริงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุนหยุดหยุดบ้านก่อนแล้วกัน
โอเคกูเหมือนกันอยู่บ้านแล้วก็
เอ้ยเมื่อกี้เจอ night vision นะแต่กูไม่รู้ว่าใครใครอาจจะยังไม่มี ก็เลยไม่ได้เก็บมา
กูไม่ชอบ
มีแล้วมีแล้ว กินระวังอย่าชนซอมบี้นะ
ข้างหน้ามีกับระเบิดอ่ะ
แล้วบึ้มนะ
ข้างหน้ากับระเบิดใครเหยียบไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่ตุนไม่ได้เหยียบตุนยิงทิ้งให้
โอเคกูเป็นคนวางอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ วางไว้
โอ๊ย
ตุนกลัวมันจะระเบิดก็เลยยิงทิ้งให้
เลิกอัดคลิปก่อน